เฮาละมาพ่อคนแก่คนเฒ่าลำปางบ้านเฮาอยู่ดีสบาย ก็คนเฒ่างามอย่างสาวอ่ะ พอคนเฒ่าวันลำปางแต่ตับอย่างมาหน้าตับคนเฒ่าตั้งหลายบอกว่าคุณหญิงบอกว่าคุณนายอยู่สบายกินหวานตามลำเมืองลำปางบ่มีโรคบ่มีภัยเพราะบุญตั้งหลายรักษาพี่น้อง จีบ และน้อง
พี่น้องบ้านเฮามีสุขภาพพอกระเติมเด็กอากระเต็มอกเต็มใจ ตึงบ่เป็นเคราะห์ตึงบ่เป็นภัยก็อย่าจวนป้อใจให้เขามาไล่พี่น้องบ้านเฮาสุขภาพแข็งแรงมีบ่ามีแห้งก้อยสาก้อยไว้ บ้านของเฮาช่วยกินช่วยใจช่วยสาช่วยไปยามวัน
โอ้ แล้วนี้เราข้างโอ้
จะหนักไว้
3 โมงบ่เหรอ
บ้านของเฮาช่วยกันอดอดนะก่อนตะกี้โอ้ยป้ออาจารย์นะเปิ้นมาช่วยกินช่วยตานโอ้วงวานคนแก่คนเฮาเฮามาช่วยไว้เฮามาช่วยสาช่วยกันตกแต่งละอย่างยืดยาวยืดยาว
สายตาสั้น
ข้อ ตาสั้นว่านึกว่าไอ้หยางไอ้จูเหย
สายตาสั้นมันมาหันทีวันซื้ออีก็มันไม่นักนะ ตึงละบะหูจื้ออย่างกันยามีปัญหาสายตาก็ซ้ เขาก็บอกเข้าใจขอให้นายอ่านไปตามนั้นเพราะว่ามีชื่อคนสำคัญมีกรรมการบ้านเฮา
อ๋ออ่านหมดเนาะ
เอาหมดเลย บอกมัน แต่เมียบ้านเปิ้นก็ยังมีบางตัวเปิ้นว่ามีหัวมาก็ยังมีเห่า ว่าตอนนี้กรรมการบ้านเฮา ตึงคนหนุ่มคนเฒ่ามีใบเพียวกรรมการผู้นำที่ได้จัดการจัดงานเป็นกอ พอคนเปิ้นจะเปิ้นได้ยินชื่อเปิ้นกับเปิ้นจะม่วนใจอ่ะ
ก็ยังมีดันตสอบตสุภาพบุญกลางเมืองมาช่วยกันเจาะของแล้วยังมีอบตศิวากร
เนี่ย
นามสกุลเปิ้นว่าเรืองฤทธิ์
นี่
แล้วยังมีอาจารย์พิษสมัยแล้วยังมีละอาจารย์สมจิตเพราะบ้านเฮาช่วยกันเล็กๆแล้วยังมีคุณหมอสิริมา
ทางว่า โด ผมไม่อยากคุณหมอพุทโธ
ครบชุดนะ คุณรัตติการนามสกุลเขียวคำคุณแสงจันทร์คุณจิดาภา
โน
สิงห์ชัยคุณโกลิลา
โน
หัดไสยาอันนี้แม่เป็นแม่หลวงล่ะแม่หลวงเฮาแม่หลวงหัดไสยา
ฮาโน
ตะกี้ว่างามอย่างดาราเป็นอย่างฟอน
อ๋อ
แม่หลวงที่บ้านทางหูนี่นะงามเด้อแม่หลวงโมหกเอานะ และน้อง
ยิงแล้วก็ไหลบ่ว่าใจแล้วก็ต้องมายามาเมื่อแดดฮ้อนผู้นำก่อนลายเขาบอกหูจักน้องขอบรรยายอาจจะพอเข้าใจเขาจะได้รับต้องเขาบอกหูจักมันเอาผักใส่มาเก่งมาฮือมันแข็งก็ต้องฟื้นอีน้องคนละมาตกกับเปิ้นว่าแดดมันฮ้อนบอกมาจึงพร้อมว่าภัยคนดัง
เจ้าค้างแหมสองสามท่านเด้อ
อบต.ก่อนลายละผู้ช่วยก่อนนัก เป็นที่อักของพี่น้องสายใจเพราะว่าผู้นำกรรมการลายไผ่เป็นไผ่หุ่นจะไก่ที่ในเมืองลำปางมันได้จัดงานมันได้สืบสานงานประเพณี จีน ไงน้อง
มาช่วยกันสานเปิ้นมาช่วยกันก่อช่วยกันสืบต่อสามัคคีกันนะแล้วยังไม่ตังพ่ออาจารย์นะหรือมักคณายกแล้วยังไม่ตังพ่ออาจารย์สุบินนะพ่ออาจารย์ลอยอู้ไปไหลบนอู้กันไปช่วยกันจบวบเป็นพ่องโคศกงานไหน
โอ้
งา
เนี่ยถ้าคนร้อยได้ตัวไหนละเรียนนะเนาะ
โอ้2,000 ปลายแล้วกัน
<laughs> อันนี้นับไปได้ครึ่งนะ
นับได้กะอาจารย์นิกรเทพคีรี
ร้อยอ่ะ
อาจารย์จันทา พญาไทย
ร้อยอ่ะ
แล้วยังไม่รับพี่น้องตั้งหลายทุกหลวงทุกฝ่ายต้องทำอย่างอีหมู่เก้าหมู่หกตำบลใหม่พัฒนาคือพี่น้องศรัทธามาร่วมงานครั้งนี้
โล โล ถ้าเปิ้นมาโมคนร้อยมาตัวใดอ่ะ โอ้
โอ้ ก็ได้นับไปไกลจู
กรรมมาได้กรรมการมีนักก็มาเป็นที่ฮักของพี่น้องนักนาเมืองลำปางสืบสานพัฒนากรรมการนี้นะก็มาตั้งวัดมีแล้วก็แผวครูบาอาจารย์วัดวาอารามเปิ้นก็เติงเข่งขัด ตั้งพี่น้องก็เติงว่าฮักกรรมการก็นักด้วยการสามัคคี
เนี่ยแหละ บ้านจูยังอีกอ่ะ
โอ้
เออ บ่เอากับแล้วไว้
บ้านละไอจูก็เติงเวียงวัด ยังมาส่งนะมันหลายไป ตู้เจ้า ก็แข้งบ่ดี
โอ้
ปุจจานก็ซ้ำมาเฒ่า บ้านข้าก็มีวัดมีวา มาเดี๋ยวนี้นะเป๋นป่าแล้วเล่า
มันมาจ้วยกั๋นพัฒนา
ก่อศาลาไม่ก็มาจ่องถึง มันมีเรื่องว่าตุ๊เจ้าแข้งบ่ดี
วัดวาพัฒนาต๋ามเจ้าอย่าของแก่คนเฒ่าพัฒนาก๋านนา เร็วพอละตังป้ออาจ๋ารย์ ฝ่ายผู้นำมาจ้วยกั๋นเต็มตี้ยัง พระต๋นเจ้าตี้ก๋านนะ ได้ก๋ายงานในฝ่ายหั้นฝ่ายนี้ บ้านไอ้จูเป๋นบ่ลู่ผู้ปี้ อยู่ละคนตี้เขาก็อยู่คนตัง
ตุ๊เจ้าแข้งบ่ดีอะ ไปบิณฑบาต